ตอนยังไม่เป็นโควิดเนี่ยรู้ว่ารู้รถอยู่
พิธีกรรม
มะพร้าวจากสวนเราเอง
ทำขนมเทียน
เนี่ยเรารับรู้รถอยู่
ไหว้เจ้า
มะพร้าวจากสวนเราเอง
นี่ครับ
ว่าเดี๋ยวจะมารับ
กลัวจะมาเป็นขนมเทียนไหว้เจ้า
เอาขนมเทียนและขนมเค้ก
นี่ไส้ไม่ไส้เค็ม
ฉีดไปเยอะได้ตกลง
นี่ไส้หวาน นี่ไส้หวาน
ไม่ต้อง
นี่ก็แป้งที่จะมาห่อ
ตามนั้น ที่เอาไป
อืม
เอาไปไหว้เขาค่ะ
แล้ว
ก็ทำเอา
แล้วไอ้เจ้าคมอ่ะ
เออนั่งอยู่
เขาไปทำอะไรอ่ะ
กินข้าวด้วย
นั่งเล่นอยู่ไงว่าอย่างนี้มันไม่ได้
เขาถามว่าได้ถึงสิบนาทีไหมบอกได้ ฉันต้องมาช่วยป้าเขาห่อพรุ่งนี้ต้องสลับร่างนะพี่แหม่มจะมีประจำเดือน
เลือกเป็นทุกวันเลยนะ
เออ แล้วอะไรก็ไม่รู้ ไม่มาตั้งสี่เดือนแล้ว
ไอ้
ฉันก็นึกว่าฉันท้องนั่นแหละตอนแรก
กล้องเนี่ย ดูอะไรได้บ้าง
อะไรนะ
จะดูหน้า
ทีวีอ่ะ
ต้องอะไร
แล้วแล้วพวกนี้จะไปโลโลตัสหรือ
กล้องที่ดูทีวีอ่ะ
เมื่อวานนั้นไป
แมคโคร
ได้
หาเนี่ยน้องไอ้น้องกูประจำเดือนไม่มาสี่เดือนแล้วโอ้ยมึงไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก
ไอพีโอยูทูบอ่ะดูยูทูบ
ไม่สมมติดูหนัง
จะหมดเมน
เออ
ได้
ดูป๊อปดูหนังอะไรเนี่ย
อ่าได้ได้
ว่าว่าพวกนี้จะไปแมคโครตอนไหนตอนเช้าแล้วนะ
พีเอสไอ
เช้าเลยค่ะ
ลูก
นี่ตั้งแต่รายเดือนป่ะ
ออกนี่หกโมง
ไม่ได้ดิ
ไม่ต้องไง
โอ้ยซื้อมาเผื่อด้วยไหมได้ไหม
ก็
เออ
อ่ะ
เอาอะไรมาพูดมาเลย
ซื้อ
เอาผลไม้สี่อย่างอ่ะ
กล่องมันมาก็จบ
อ่าอะไร
อย่างละ
เลย
เขาไหว้กันห้า
คู่ก็พอแล้ว
ห้าอย่าง
ฮะ
หรือจานใหญ่จานเล็ก
หนูจะ
ในป้าไหว้สี่
หนูจะฝากเขาไปไหว้บะอาม่า
ก็จานใหญ่อ่ะ
เอามาโอเคโอ
ไง
ไม่มันมีใหญ่เลยไง
เคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวป้ารีบมาแล้วกัน
จานใหญ่ประมาณ
เออได้ไม่ต้องออกไป
จานเมตรกว่า
พรุ่งนี้ต้องขอแรงช่วยนะ
นี่ นมเทียน
เพราะว่ายังไม่ทำความสะอาดเลยสักที่อ่ะจะจะเตรียมตัวเลยนะเฮ้ยทำไมเรารู้สึกแปลกๆเฮ้ย
โอ้ยเหลือแค่นี้เรา รับชัดอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่
อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันมามาเลย
ชุดเนี้ย ก่อนจะไปทำความสะอาดต้องต้องช่วยนั่นกับนมก่อน พอบ่ายๆก็ไปทำความสะอาดแล้ว
ไม่ได้แล้วต้องทำแต่เช้าเลย เดี๋ยวหนูมาช่วยป้าแทนป้าแหม่ม
เออ
เออ
ช่วยหรือเปล่า
ช่วยดิเดี๋ยวไปเริ่มงานแล้วฉันบอกไอ้น้องกูรู้สึกว่ามึงไม่ต้องรู้สึกอะไรมากหรอก
นี่นมเข่งนมเข่งครับไหว้เจ้า นี่นมเทียนหรือนมเข่งนี่นมเข่งกำลังนึ่งอยู่ครับ เตรียมไหว้เจ้าวันตรุษจีนนะครับ นี่
ค่ะ